อ่าพี่น้องมาเนี่ยแกที่เขาแล้วเด้อ
อืม
แกที่เขาทาเลยคุณเบิ่งพี่น้อง หมกปลา ปลายังแม่ ปลาขาวหมุนบ่
ปลาขาวมน
เบิ่งพี่น้อง หมกบักใหญ่เลยพุ่นน่ะโอ้
ปลาขาวมนมัตนาเด่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาธรรมชาติพี่น้องโอ้เห็นบ่เนาะเห็นบ่เนาะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะอุ้ย
โอ
หมกบักใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
้
เบิ่งเบิ่งจักใหญ่บ่ใหญ่ล่ะพุ่นน่ะ <laughs> หมกของยายหลอนบักใหญ่นึงว่ะ เอาเอาแม่กินเลยดีกว่า ก็ตำหมกทั่ว ตำหมกทั่วกับหมกหมกปลาขาวมุ่นพี่น้อง นี่กับผักกระแยงผักนางตู
มาพี่น้องบายปลาขาวมน น้ำกันแซ่บๆ
กับข้าวไหม้เด้ ข้าวไหม้
เออตำหมกทั่วก็ของใหม่พอ
อืม กินข้าวไหม้เด้พี่น้อง ข้าวไหม้ขาวๆเลยนะ หอมหอมเลย
อืมนัวพอดีเถอะวะ
นี่ได้ไหม เบิ่งดู พอดีอยู่บ่ เบิ่งพี่น้องปลาขาวมุ่น อืม แซ่บของแท้เลยบัด ถั่วปีครับ ตำถั่วปี อืม
กินปลาก่อนตำหมกทั่วได้เด้อ
เข้า หืม
กินปลาก่อนตำถั่ววะ
อืม มันแต่กลาง ปลาขาวมุ่นพี่น้องปลาขาวมุ่นธรรมชาติเด้อ ปลา เขาเรียกว่า ปลาขอน <laughs> ปลาขอนพี่น้อง ตัวทินไม่เลย หัวลมมันออกนะ
นี่ปลาขาวมนกับปลาดอกงิ้ว กินแล้วบ่ได้ให้ยานกลางปากคอ
ยำรส อืม <laughs> เจ้าทินไม่ไหนวะ เนี่ยปลา ปลามันเป็นปลาปลาขาวมันมันจะกลางหลายเนี่ยบ้าง แซ่บเลยเนาะ
อืม ไข่เต็มท้องแน่ปลาขาวมน
อืมปลานี่ใครย่ำเนี่ย
อืม ใช่บ่ได้
อืมมัน อืม
ปลาตัวใหญ่น่ะบ่ไข่ปลาตัวน้อยไข่
น้ำ น้ำนัวจะเป็นน้ำ หมักถั่วหรือว่าน้ำหมก <laughs> อืม ครับพี่น้อง
อื้อ
อืมอืม
สดน้ำหมก
มาหอม มาอยากกินข้าวบ่ <laughs> ใส่เบิ่งดูพิสูจน์เบิ่งดูปลาไข่ยะลันวะแม่นอยู่บ่ตัวกันบ่ ไข่ตัวนั้นพี่น้องโอ้คือเป็นไข่ย่ำนะ ไข่ไหม คือเป็นไข่ไหม โอ้เนาะ
ปลาขมอนน้อย
ปลาไข่วะคือเป็นแนวนี้วะคือมีไข่วะ มันไข่ทุกย่ำตัวนี้
อืม ปลาขมอนมันมีแต่ไข่จังวะ
ปกติย่ำนี่มันย่ำปลาขวัญพี่น้อง ปลาขวัญเนี่ย มันปลาลงลีเนี่ยปลาขวัญ หัวลมออกครับ นี่ ลมเย็นบ่อยๆ บ้านพี่น้องหนาวแล้วมั้ รับชมอยู่แต่ว่าได้คอมเมนต์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อหนาวแล้วบ่ เรื่องนี้หนาวหนาวอยู่เมื่อก่อน เมื่อวานนี่ร้อนมื้อนี้ก็ลมๆเนี่ย นี่ปลายังไง
ปลาตอง
ปลาตองหน่อย <laughs> ตองหน่อยพี่น้อง
มันบ่หลายสิลาบไทย อืม
ปั้นเขาหน่อยแล้ว <laughs> มันก็เลยยุบหยาบ อืม ตัวนี้นี่ไข่บ่ มันเนี่ยนะ เขาไม่ ปลามัน แม่นอีหลีพี่น้อง บางหม่องก็ เกี่ยวเขาแล้วแล้ว บางหม่องก็เริ่ม บางหม่องก็ลังเกี่ยวเนาะ เพราะว่ากูมือมันง่ายพี่น้อง มันง่ายตะกี้นี่เกี่ยวเป็นเดือนบ่เคยแล้วเนาะ
เออ
เดือนสองเดือนหมดแล้ว กูมือนี่บอก มือเดียวก็แล้ว <laughs> มือหนึ่งสองมือใส่รถเกี่ยวจบเลย เกี่ยวแล้วยังบ่พอไปขายพร้อมมันโอ้ยง่ายครับ
เฮ็ดนาสำบายเนาะ
อืม เฮ็ดให้น่าสำบาย ผู้ใดมีก็จ้างว่าซั่น อืมเนาะ
อือ
อืม ใครมีเงินก็จ้าง
มีบ่มีก็จ้างเบิดคือกันเด้อคนคุมื้อนี้
เออแม่นเด้อ บ่มีเงินก็จ้างพี่น้องยืมเขามา
รัฐบาลจ้างให้
ยืมเขามาแล้วเกี่ยวข้าวแล้วก็ไปเกี่ยวข้าวแล้วไปขายข้าวก็ไปแค่คืนเขาแน่ล่ะ
อืม
เนาะ
<chuckles> บ่ว่าล่ะ
<laughs>
ของแท้ล่ะตัวนั้น
ฝากถึงลูกหนี้นำเนี่ยพี่น้อง <laughs> ได้ขายข้าวแล้วก็ไปคืนเขาแน่หนี้ที่ยืมนะแม่นเนาะ
อืม
<laughs> แค่ได้พี่น้องเด้อเพื่อลูกหนี้มันเห็น <laughs>
ขายข้าวได้ก็คืนเขาแหละเนาะค่าเกี่ยว
บ่มันขายข้าวแล้วนี่ เอาไปใส่ธกสคือเก่าแม่นเด้เนาะ
บ่แม่นแล้ว
เอาไปใส่เสือบ่แม่นเด้ อันเว้านี่คือ มีมีลูกหนี้กันพี่น้อง <laughs> เนาะ อืออิหยังมันวันคือหลายฮะ
ไข่เต็มท้อง
อืม
อืม
อืมไข่ดีว่ะ
อืม ก็ยังว่าปลาขาวมนจั่งว่า อืม
มันเกี่ยวหยังกับไข่ปลาขมุนไข่เต็มท้อง
ปลาตัวน้อยน้อยมันก็ไข่
<laughs> อืม
ฮ้วย
ฝูงบินต่ำนี่เป็นส่วนๆอยู่บัดน่ะ มันคือบินสิลงเลย แซ่บพอพี่น้องนัวดีน้ำนัวนัว อืม กินไปกินมาก็ หาลายอิ่มไม่ได้บาดเนี่ย <laughs> สองหมกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ดูบ่บักทั่วไหม อืม หัวลมออก เย็นดีดี อิ่มอ่ะ ปลาขมุน ปลาขอน มันดีพี่น้อง ปลาก็ได้
เนื้อไข่
กินมันอิ่มแม่ โอ้
เห็นบ่ไข่ไข่ไข่
ไข่มันดู
ไข่เต็มท้องเนาะ
โอ้ไข่ดีเว้ย เออ
แปลกบ่จังวะ
อืมไข่ย่ำนี่สวยป่ะ
อิ่มแล้ว <laughs>
เอามันอิ่มอิ่มยังมีรสเนี่ย เป็นไข่แล้วก็เศร้าพี่น้องไอ ตั้ง ไอเจ็บคอนะก็เลยเป็นไข่ มือไปลอยกระทงแล้วครับ <laughs> กลับมาไข่เลย อากาศมันคนมันหลายเนาะฝุ่นมันหลาย เอา กินอิ่มแม่เฮา หลายหมกเลยพี่น้อง หมกปลาขาวมุ่นกับตำหมกถั่วแซ่บของแท้เด้อพี่น้องเด้อกับข้าวใหม่เข้ากันแห้งนะครับขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเขาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อกำลังใจกันและก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาสนับสนุนที่เข้ามา support สมเนื้อสมหมูใส่กรอกเนื้อใส่กรอกหมูหม่ำเนื้อ นะครับแล้วก็ปลาแห้งนะครับขอบคุณพี่น้องเด้อเนื้อเด็ดเดียวนำนะครับ ขอบคุณในไลฟ์พี่น้องโอ้ ฝูงบินตำหลายแห้งขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อเอาถ้ากินสุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับรักษาสุขภาพช่วงนี้อากาศก็หนาวเข้ามาแล้ววันนี้ว่ายังหลายเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ